โอเคนะเราจะสร้างเครื่องเล่นเทป โอเค เราจะเล่นเทปอะไร ขอเทปนี่ไงที่ฉันเก็บไว้อยู่อะ นี่ไงนี่คือเทปนะ โอ้ ก็มันเขียนอยู่บางอย่างขาหายไปหรือบางสิ่งบางอย่างหายไปนี่แหละ โอเคครับ เราจะสร้างเครื่องเล่นเทปยังไงครับเช่นเครื่องนี้มันเก่าแล้วนะ ก็ลองทำดูดิก็เช็คกัน โอเค ก็หลักการก็ตามเนี้ย คือเราต้องทำให้มันแบบเล่นได้นะถ้ามันเล่นไม่ได้เราก็ต้อง คิดใหม่ แล้วจะหาตัวเทปยังไงครับ ก็ลองเอาเทปจำลองมาใส่ อ๋อโอเคครับ เราต้องไปหาวัตถุดิบหรือเปล่า โอเคนะ แต่แล้วคนอาจจะหาวัตถุดิบไม่เหมือนกันนะ ส่วน แต่แอปเปิลนะครับนะ แกไม่ค่อยทำอะไรฉันเลยให้แอปเปิลไปช่วยบ้าง โอเคครับ ต้นโพดที่เคยดวงร้ายมาตลอด ทำให้นายพักตรงนี้ละ โอเคครับ โอเคมีแค่3คนตรงนี้นะไปหาของมาสร้างเครื่องเล่นเทปโอเคนะ โอเคครับ แล้วมันมีวัตถุดิบอะไรครับ ก็ แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันเอาหา list มาให้ นี่ไง list โทรศัพท์ในโทรศัพท์ฉันเนี่ยเอาไป โอเคครับผมขอดูหน่อยมีอะไรบ้างเนี่ย ขอดูหน่อยดิ อ๋อตามนี้ใช่ไหมครับ ใช่ ถ้าแกหามาได้ก็คือแกก็ต้องติ๊กไว้นะ เพื่อให้กันลืมไว้ โอเคครับ โอเคนะ3คนไปตามหามาได้เลยโอเคครับ เออ เราต้องไปหาเหล็กอ่ะ โอเคอันแรกใช่ไหมใช่มั้ง เช็คครับ ไปหาเหล็ก โอ้ อุ๊ยเจอเหล็กแล้ว เอ๊ะครับจะขอเช็ค โอเค โอเคเสร็จแล้วครับ โอเค ขนเหล็กเลย โอ๊ย ไปขนเหล็กกัน ต่อไปคือเครื่องทำไฟฟ้า แล้วจะหาที่ไหนล่ะ ไม่รู้สิ ไปเรื่อยๆ เฮ้ย เจออะไรวะเนี่ย เปิดดิ โอ๊ย อยู่ไหนวะอุ้ย อันนี้หรือเปล่า อาจใช้ด้วยเอาไป ไป โอ้ รอก่อน ไปกัน โอเควัตถุดิบต่อไปก็คือCPU อ่ะ อ๋อ มันคืออะไรอ่ะ น่าจะหมายถึงชิปนะ ฮะ ชิปเหรอ ไม่รู้ดิ ไม่งั้นต้องหาที่แล้วอยู่ไหนนะวะ อุ๊ยอะไรนั่นน่ะ โอ้กำแพง มันต้องมีอะไรด้านในเปล่า ไม่รู้สิ มันจะขัดทุบดิ เราทุบเลยเหรอใช่ โอ้ อุ้ยต่อยได้ไงเนี่ย ก็ ยานั่นไงอ๋อนั่นจะเป็นยาเสริมแกร่ง ใช่ ไม่ก็ได้ไงวะนี่ ว้าว โอ้ อันนี้ฉันไปหยิบเอง เย็บ โอ้ อยู่มาได้แล้ว โอเคไปดีกว่า โอเค อันน่าจะเป็นวัตถุดิบที่สุดท้ายเพราะว่ามันมีแค่ตัวสุดท้ายแล้ว วัตถุดิบสุดท้ายคือกระจก โอ้ แอปเปิ้ล no โอเคเอาไป เมื่อกี้กระจกมาจากไหนไม่รู้สิ โอ้ ค่อยไปอีกแล้ววะ เอาไป โอ้โหเจ็บใจมาก ไปกันต่อเลย อุ้ยเจอแล้วกระจก ที่สุดท้าย ไปกัน คุณหัวหน้าครับ อะไรเหรอ อ๋อคือมีเรื่องแต่กันครับ มีอะไร ดักเก็บของมาครบแล้วครับโอ้ไหนเช็คลิสต์หน่อยดิ โอเคครับเราไปเลย ไหน โอ้ดีมากไหนของอ่ะ นี่ครับ นี่ครับของพวกนี้ครับ ที่นายติดต่อนะครับ โอ้ดีมากเลย นี่ครับ เอาแกไปอยู่ตรงนู้น นี่ครับ ได้เวลาแล้ว จำ อ๋อ ตอนนี้นะเรากำลังรอหัวหน้าจะสร้างขึ้นเทปแล้ว <coughs> โอ้เป็นไงบ้างมัน ก็ไม่ได้ดีนะเขากำลังสร้างแกก็ซัดเรียนเสร็จแล้ว เจ๊กับ โอ้
แตงโม ส้ม ข้าวโพด และแอปเปิ้ล มาที่ห้องของฉันด่วน
วิหัวหน้าเรียกแล้ว ชวนโรบอทไปด้วยไหม โอเคโรบอท เอามีอะไรครับ ไปหาหัวหน้าไหม อ๋อมีอะไรอ่ะ ก็หัวหน้าสร้างเครื่องเล่นเทปแล้วคุณจะไปดูไหม น่าสนใจนะ โอเคครับ ไปกัน โอเค เราจะเล่นเทปแล้วล่ะ <coughs> เราทดสอบแล้ว เป็นไงครับมันดูได้ โอ้ โอ้น่าสนใจมากเลยอ่ะ โอเคเราจะใส่เทปเข้าไป เพื่อให้เครื่องนี้เล่นทำงาน โอเคได้เวลารู้แล้วนะโอเคครับผมพร้อมแล้วครับ
อืม เกิดจะนอนแล้ว ใครเคาะประตูวะ อืม อืมส้ม อืม มีอะไรเหรอ มีเรื่องสำคัญอ่ะ โอเค อ่ะปิดไฟด้วยเอา ทำไมเหรอ คือมันมีเรื่องสำคัญจริงๆมาตอนฉันมา อ๋อโอเค มันมีเรื่องอะไรที่ต้องสำคัญอะไรขนาดนี้ คือมันเป็นเรื่องอย่างนี้นะ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่ ทำไม โลกของเราใกล้จะถึงจุดสิ้นสุด ไม่จริง ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวก็ถูกลืม ไม่จริง เอานะ โอเค คือทำไมต้องใช้ชุดนี้ ผมเป็นเรื่องสำคัญมาก ใช่ครับ เจ๊ครับ มันคืออะไร ก่อนอย่างที่ฉันพูดไปกับส้มแล้วไง อ๋อ ป่ะ ต้องรออะไรอ่ะ ก็รอคนที่ชนชั้นใหญ่ที่สุดใน Melon Playground มา สับยังไงล่ะ จริงดิ ใช่เขาจะทำการ แล้ว ช่างมันแต่เขาจะ reset ทั้งหมด ใช่ นี่คือวันสุดท้ายของพวกเราแล้ว No อุ๊ยมันมองแล้ว ปิดก่อน โอเค นี่คือวันสุดท้ายของ พวกแก แล้วก็ทั้งโลกใบนี้ ครับผมทำใจได้ครับ ทุกสรรพสิ่งกำลังจะ แพร่พันธุ์ วิธีเดียวที่เอาตัวรอดได้ก็คือการปิดมัน เพื่อความเอาตัวรอด การรีเซ็ตจะเป็นผล ทำให้คุณนั้น จะไม่สามารถจำได้ โอเค ถึงเวลาแล้ว ทำเพื่อชาว Melon Playground ทุกตัว ครับผม บอกลาโลกใบนี้ซะ
โอ้พระเจ้าช่วย ไม่ก้อน เฮ้ย เหมือนที่ฉันคิดว่าเป๊ะเลย ใช่ครับเหมือนที่ส้มพูดไม่มีผิด เออ เอา มันมีแค่นี้เหรอเนี่ย แต่ที่รู้นะ บรรยากาศก็คือท้องฟ้าแบบ สีส้มเข้มเลย ใช่เหมือนที่ฉัน พูดไม่มีผิดเลย เออ ฉันที่จำได้แม่นเลยอ่ะ โอ้ แต่อย่างน้อยนะ พวกนายก็ได้เริ่มต้นมาใหม่ตรงนี้เลยแหละ เอออย่างนั้นแล้ว ส่วนส้มน่าจะเป็นตัวเดียวแล้วมั้งที่สามารถจำ สิ่งที่ส้มพูดได้ ใช่ครับ โอเค เทปนี้พยายามจะบอกอะไรวะ อันผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่เริ่มมันมีตัวละครอย่างที่ส้มพูดอะ แต่ว่ามันใส่มิดชิดเลยอะ เลขสองตัวเลยก็ไม่รู้มันใส่มิดชิดเหมือนกันเลย เออไม่รู้นะสิ อาจจะเป็น สิ่งที่เราไม่เคยเจอหรือเปล่า ละมั้งครับ แล้วไอ้ตัวที่มันตัดตัวนี่คือตัวอะไรครับ มันชื่อฟันทามเฟดดี้ ไม่ก้อน แบบเขาอธิบายว่าทุกสรรพสิ่งนั้นกำลังจะใกล้หมดสิ้นวันนี้วันสุดท้าย แล้ว เขาก็บอกอีกว่าเพื่อความเอาตัวรอด ต้องรีเซ็ตโลกใบนี้ ทำให้ทุกอย่างนั้น กลับมาเป็นสภาพเดิมอย่างที่ควรเป็น ฉันนี่ไม่ทราบไอ้เรื่องตัวละครนี่อีกเลยนะ เออ ถ้าเขายังอยู่มันเขาจะเป็นยังไงวะ ไม่รู้สิ
You hear a chuckle and you turn back and see the closet doors open wide. You look around the space and see a creepy face. It might be a decoy. Prepare for the horrors, this night will keep repeating over and over and Until you make it to the end. They hide round the corners. You better feel your heart to keep looking over your shoulder, 'cause you'll never be alone again.